สวัสดีค่ะ นาจากร้านนาราพระเครื่องนะคะ หรือร้านนาราของสะสม วันนี้นาจะมารีวิวนะคะ บ่วงนาคบาศมหาโชคโภคทรัพย์ค่ะ ก่อนที่จะมาดูชมรายละเอียดกันมาแนะนำร้านนาราก่อนนะคะ ร้านนาราไม่มีหน้าร้านนะคะ ขายออนไลน์อย่างเดียว ปีนี้ขายขึ้นปีที่ 4 แล้วนะคะ จดทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์ วิธีการสั่งซื้อคือโอนเงินเข้ามาทางร้านจะส่งให้ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้เนี่ยมาชมบ่วงนาคบาศกัน บ่วงนาคบาศนะคะ จะเป็นเนื้อทองทิพย์ออกปี 2560 นะคะปลุกเสกแล้วจากวัดนาคกลางวรวิหารนะคะ ออกจากวัดนาคกลางวรวิหาร แล้วก็ ทางร้านเนี่ยมีให้บูชา 2 แบบนะคะ คือแบบไม่เลี่ยม ไม่ได้เลี่ยมพลาสติกใส่กันน้ำนะคะ เนี่ยไม่เลี่ยมสวยมากเลยค่ะ สีจะเนื้อเนี่ยเนื้อทองทิพย์สวยเหมือนทองคำนะคะ เหลืองอร่ามมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบทางร้านอะเลี่ยมมาให้แล้ว เลี่ยมแบบเข้ารูปทรงท่านนะคะ ให้บูชาขึ้นคอได้เลย ด้านขอบของทางร้านที่เลี่ยมเนี่ยจะเป็นสีดำตัดลายทองนะคะ สวยงาม เอกลักษณ์โดดเด่นมาก แล้วก็ด้านหลังนะคะของบ่วงนาคบาศนะคะ จะมีหมายเลขกำกับทุกองค์นะคะ อาจจะต้องใช้กล้องส่องนิดนึง ตรงนี้จะมี ตรงนี้นะคะ จะมีหมายเลขกำกับนะคะ แล้วก็ต่อโค้ดรวยนะคะ บริเวณที่นาจุดที่นาชี้นะคะ มีทุกองค์ค่ะ มีหมายเลขแล้วก็มีต่อโค้ดทุกองค์ แล้วก็อันนี้พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะคะพระพุทธคุณเรื่องบ่วงนาคบาศเนี่ยจะสุดยอดเรื่องเครื่องรางด้านโชคลาภนะคะ คุ้มภัยเมตตามหานิยม ค้าขายเรียกทรัพย์ มีกินมีใช้ไม่มีอด ทรัพย์เพิ่มพูนลาภผลพูนทวีค่ะ ร้านนาราก็จะมีคาถาให้บูชาด้วยนะคะ แล้วก็ร้านนาราให้บูชาแต่พระแท้ปลูกเสกแล้วจากวัดนะคะ ประวัติชัดเจนนะคะ แล้วก็มีบอกบัตรรับประกันพระแท้ให้ทุกรายการไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวนค่ะ สโลแกนร้านนะคะ โอนไวส่งไวไม่ลีลาค่ะ วันนี้นาไปก่อนนะคะ ชมราคานะคะได้ที่ www.nara6.com นะคะ ร้านนาราเปิดราคาพระแท้ทุกองค์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ